เซอร์ดัน ชากิรี่ ปีกขวาของลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวไม่แฮปปี้และต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะเดียวกันที่หงส์แดงพร้อมขายถ้าได้เงิน 500 ล้าน สื่อตุรกีรายงานว่าเซอร์ดัน ชากิรี่ ปีกทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ของหงส์แดงลิเวอร์พูล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีก อังกฤษไม่มีความสุขกับการได้ลงเล่นน้อย และต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับชากิรี่วัย 29 ปีนั้น ย้ายจากสโต๊กซิตี้มาอยู่ที่ลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี 2018 แต่เจออุปสรรคในการแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในการคุมทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ เนื่องจากมีซาดิโอ มาเน่และ Mohamed Salah ขวางทางอยู่ และการย้ายเข้ามาของดิโอโก โชต้าก็ยิ่งทำให้โอกาสของชากิรี่น้อยลงไปอีก ได้ลงเล่นเพียงแค่ 22 นัด รวมทุกรายการในทุกซีซั่นที่ผ่านมาทำไปเพียง 1 ประตูเพียงเท่านั้น ล่าสุดสื่อได้รายงานว่าชากิรี่ไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ของตนเอง และได้แจ้งย้ายกับเอเย่นต์ให้หาสโมสรใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่นักข่าวชาวตุรกีได้รายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลพร้อมปล่อยชากิรี่ออกจากทีมเช่นกัน หากได้รับข้อเสนอ 14 ล้านยูโร หรือเป็นเงิน 533 ล้านบาท โดยจากทั้งสองแหล่งข่าวได้เปิดเผยว่ามีเฟเนบาเช่ เซบีย่า โรม่า และลาซิโอ ที่ให้ความสนใจอยากได้ไปร่วมทีม สามารถติดตามรับชมข่าวสารได้ที่ UP DATE News